โอ้ยไม่ใช่ว่ะเออการวัดต้องเอาถ่านออกก่อน หนึ่งโอห์ม หนึ่งโอห์มอ่ะ ตะกี้ผมวัดที่ได้ร้อยกว่าโอห์มนั้นเพราะว่าเราใส่ถ่านไว้พอถ้าถ่านออกแล้วมันก็เลยวัดได้โอห์มต่ำเลย ลองดูใหม่ หนึ่งจุดหนึ่ง โอห์มอ่ะได้อีกแล้วอ่ะลองใส่ถ่านกลับเข้าไปใหม่ดิ แล้วลองวัดใหม่ว่าจะทำให้ความต้านทานสูงขึ้นหรือไม่ถ้าใส่ถ่านความต้านทานจะสูงขึ้นเป็นร้อยกว่าโอห์มเลย แต่ถ้าถอดถ่านออกก็จะกลายเป็นโอห์มต่ำประมาณหนึ่งโอห์ม โอ้ยไม่ใช่ว่ะเออการวัดต้องเอาถ่านออกก่อน หนึ่งโอห์ม หนึ่งโอห์มอ่ะ ตะกี้ผมวัดที่ได้ร้อยกว่าโอห์มนั้นเพราะว่าเราใส่ถ่านไว้พอถ้าถ่านออกแล้วมันก็เลยวัดได้โอห์มต่ำเลย ลองดูใหม่ หนึ่งจุดหนึ่ง โอห์มอ่ะได้อีกแล้วอ่ะลองใส่ถ่านกลับเข้าไปใหม่ดิ แล้วลองวัดใหม่ว่าจะทำให้ความต้านทานสูงขึ้นหรือไม่ถ้าใส่ถ่านความต้านทานจะสูงขึ้นเป็นร้อยกว่าโอห์มเลย แต่ถ้าถอดถ่านออกก็จะกลายเป็นโอห์มต่ำประมาณหนึ่งโอห์ม